เต็มแต่ของกินมากมายอะ <laughs> มีมะม่วงป่าแล้วก็มีหมาก บ่ฮู้ຊື່เอิ้นนะนี่
หมากไม้เต็ม
นี่ เก็บเทื่อหนึ่งแล้วมันก็ออกซ้ำแบบนี้ สบายดีทุกคนเด้อเนาะ ตอนนี้เฮากำลังต่อจาก EP ที่เฮาเก็บมะม่วงป่าเนาะ เฮาขึ้นมาเก็บเห็ด แต่ว่าดันเห็นนกบินไป มีนกตังล้อ นกต่างๆ เนาะ แล้วก็ได้ยินเสียงไก่ป่าขันอยู่ แน่ บ่ฮู้ว่าในโทรศัพท์สิได้ยินบ่เนาะ ขันอยู่หั่น อยู่นำห้วย ตอนนี้คือฝนกำลังสิตกเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮามาเบิ่งเห็ด เมื่อกี้เห็นนกตังล้อมายัง โอ้โห บ่แปลกใจเลยที่มีฝูงนกเนาะ มากองอยู่นี่เมื่อกี้นี้ ย้อนว่ามีหมากไม้เนาะ หมากไม้ อันนี้เป็นต้นหมากไม้เด้อเนาะ นี่ มีหมากไม้น้อยๆ บ่ฮู้ว่าหมากไม้หยัง เป็นสีเหลืองๆ สีส้มๆ เนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อน นี่ โอ้ มีนกมีหยังมากินเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นหมากแม่นหยัง นี่ มันเป็นหมากที่นกกินเนาะ อ๋อ นี่เห็นบ่ นี่ๆๆ หมากน้อยๆ นี่ หมากน้อยๆ เหลืองๆ นี่ นี่ นี่ฝนสิมาแล้วทุกคนเอ้ย เฮามาเบิ่งเห็ดเนาะ โอ้ นี่เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้เนาะ เห็ดอันนี้ก็แซ่บคือกันเด้อ แต่ว่าอันนี้มันบ่มีแล้ว แบบนี้นะ เผาแล้วก็เฮาเอิ้นว่าบือมายีเนาะ มันสิออกตามนี้ เผาแล้วก็กิน แซ่บ นี่เห็ดหูหนู โอ้ รอบที่แล้วเฮามาเป็นเห็ดขาวเนาะ มารอบนี้เป็นเห็ดหูหนู อันนี้เอาไว้ตากแห้งแล้วก็ไปแกงใส่ซี้น แกงใส่ผัก มีหยัง โอเคเนาะ มีปะ นี่เก็บเห็ดหูหนูก่อน เอาถุงยาง นี่ เอา ฝนสิตกแล้วทุกคน พอดีเฮามาเบิ่งงัวเนาะ เบิ่งงัวแล้วก็สิเอากลับไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ประมาณ 10 โมง 10 โมงเช้าเนาะ 10 โมงกำลัง ประมาณ 12 โมง 12 โมงเนาะ ตัวงัวจึงออกมาอยู่ตามเส้นทางเนาะ อันนี้
จะไปเก็บเห็ดขาวนี่ อยู่ต้นเทื่อแล้วนี่ เห็ดขาวออกอีกแล้ว นี่เห็ดหูหนูก็มี
อ๋อ ນີ້ ຄັນວ່າເຮົາເຫັນຕົ້ນແບບນີ້ໄວ້ແລ້ວ ເຮົາສາມາດເກັບໄດ້ໃນຊ່ວງລະດູການເນາະ. ຝົນຕົກແລ້ວມັນກໍອອກມາ. ເຫັດຫູໜູນີ້ຕາກແຫ້ງໄວ້ ເອົາປະໄວ້ກິນດົນໆໄດ້ເດີ. ບໍ່ວ່າຊິເປັນເຫັດຂາວ ຫຼືວ່າເຫັດຫູໜູເນາະ. ອໍ ມັນແກ່ແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາດົນເນາະ. ມັນແກ່ ມັນບູດເນົ່າໝົດແລ້ວນະ. ແຕ່ວ່າໜ້າຈະຍັງກິນໄດ້ຢູ່. ມັນຝົນຕົກແລ້ວກໍ ຝົນຕົກແລ້ວມັນເນົ່າທຸກຄົນ. ເອົາໄດ້ໂຕກິນໄດ້ພໍ. ດຽວໄປເບິ່ງທາງເທິງ ໂຕເຫັນເປັນກອງຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ເຫັດຫູໜູ ເຫັດຫູໜູຢູ່ຫັ້ນຍັງມີກອງໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ວ່າມັນເນົ່າໝົດ.
ນີ້ ເຮັດແບບມ່ວນສຸດຊະນີ້.
ນີ້ ຂອງແທ້ ຂອງແທ້. ມີນົກມາກິນມາກມາຍແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ຟ້າຮ້ອງ ໄປ ໄປ. ອັນນີ້ມັນເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າໃນໂທລະສັບຊິໄດ້ຍິນບໍ່ ຟ້າຮ້ອງກັນບັກແຮງໆ. ໄປເບິ່ງເຫັດ ໄປເບິ່ງເຫັດຢູ່ເທິງກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ. ນີ້ ນີ້ ຢູ່ຫັ້ນກໍມີລະເຫັດຂາວນີ້. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ຕອນນີ້ 11 ໂມງແລ້ວເນາະ 11 ໂມງແລ້ວ. ດຽວເຮົາປິດສັນຍານກ່ອນທຸກຄົນ ເປີດໂໝດບິນ. ຕອນນີ້ 11 ໂມງແລ້ວ 11 ໂມງ 12 ນາທີ. ໄປເບິ່ງກ່ອນ. ຊ່ວງແລ້ວຍັງມີໂຕນ້ອຍໆເຫຼືອຢູ່ເດ້. ນີ້ເຫັດຫູໜູບັກຫຼາຍໆ. ໂອ້ ມັນເນົ່າໝົດນະ ບາງອັນນະ.
ງາມຢູ່.
ນີ້ເຄືອແບບນີ້ ມັນງາມເວີຍ ສີສັນມັນສວຍເວີຍ. ຈະປູກໄວ້. ໂອ້ ຝົນຕົກມາແລ້ວ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາຜ້າຢາງມາ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ດຽວໄປເບິ່ງໃຫ້ມັນຮອດກ່ອນ. ດີ ບໍ່ມີຢູ່ໃສ? ນີ້ຂອງແທ້ເລີຍເດ້ນີ້ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ຂາວຈັ້ວະເລີຍ. ນີ້ ມັນຈະມີຢູ່ຕິບໍ່? ໂອ້ ຂອງແຊບ ຂອງแซบ. เห็ดแบบนี้เอาไปแกงใส่หน่อหลามคัก แล้วก็เห็ดหูหนูเนาะ อ้าย โอ้ ฝน ฝน ฟ้าฮ้องแล้ว ฝนสิตกแล้ว อันไหน โอ้ย เฮาต้องแข่ง เฮาต้องแข่งกับเวลานะ เบิ่งท่าสิได้ตากฝนแล้วมื้อนี้นะ ไปเบิ่งทางเทิง โอ้ บ่ได้แล้ววะ ทางนั้นนะ
โอ้ ยังออกคือเก่า
ออกคือเก่า แต่ว่าบ่หลายส่ำตอนนั้นเนาะ นี่ ที่เก่าที่เดิม โอ้ หลายคือเก่า น่าจะมีคนมาเก็บอีกเทื่อนึง นี่ แต่บ่ค่อยหลายคือตอนนั้นแล้ว นี่ เก็บเทื่อนึงแล้วมันก็ออกซ้ำแบบนี้
กำลังอ่อนๆ อยู่เด้
เดี๋ยวมันก็มีอีกเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเฮามามันมีอีกอยู่แล้ว นี่ ใหญ่ๆ เลย สวยๆ มันคือเบลอๆ อยู่กล้องนี่ โอ้ ถ้านี่ฝนตกมันก็เลยเก็บง่ายเนาะ บ่ได้ใช้มีดละ ดึงฮากมันออกมาได้ นะ นี่มันออกมาจากต้นไม้เน่าเนาะ ต้นไม้เน่า ต้นไม้บูด ขี้ต้นไม้ นี่ โอ้โห
มันมีเชื้อเห็ดเนาะ เน่าแล้วมัน
นี่ ว้าว นี่ ได้หลายคาบเติบเลยนะ หรือว่าเดี๋ยวให้อาม่าเอาหมากม่วงป่า แล้วก็เอาหน่อไม้ เอาเห็ดไปขายอย่างละน้อยเนาะ น่าจะได้เงินหลายบาทอยู่ โอ้ จุดนี้ยังบ่ย้าย บ่แม่น มันย้ายบ่ได้แล้ว มัน นี่ ถืกจุดนี้คุมไว้ ถืกจุดนี้คุมไว้ มันก็เลยย้ายบ่ได้ ວ້າ ດຽວຄ່ອຍໄປທຳຄວາມສະອາດ ດຽວຄ່ອຍໄປຕັດໂຕເຈີໆແບບນີ້ເນາະ ໂຕບໍ່ສະອາດດຽວອອກຢູ່ເຮືອນເອົາ. ຕອນນີ້ເຮົາບໍ່ມີເວລາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຟ້າຮ້ອງອີກແລ້ວ ຟ້າຮ້ອງອີກແລ້ວ.
ໄປຢູ່ຕູບຖ້າ.
ຊິໄດ້ໄປຖ້າງົວກັບມາແລ້ວກະເອົາກັບໄປ. ນີ້ ມັນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທ້ອງຟ້າມືດ ມືດສຸດໆເລີຍນະ. ອໍ ບໍ່ແມ່ນແນວກິນ ມັນບໍ່ແມ່ນເຫັດແນວກິນ. ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນແນວກິນຕິ?
ກິນ ແຕ່ວ່າມັນຖືກຝົນຫຼາຍແລ້ວກໍເປັນຈັ່ງນີ້. ແມ່ນ
ແມ່ນ ມັນ ໜັງສີຂາວຂອງມັນລອກໝົດ. ນີ້ມີຕົວແມງກິນໄວ້ຢູ່. ຄັນວ່າມີຕົວແມງກິນໄວ້ແບບນີ້ ສະແດງວ່າມັນສາມາດກິນໄດ້ <laughs> ເດີທຸກຄົນເດີ. ນີ້ ມີຕົວແມງ <coughs> ກິນໄວ້ຕາມເຫັດແບບນີ້ ສະແດງວ່າສາມາດກິນໄດ້. ເຫັນຫຍັງ? ໄປ ໄປ ຕອນນີ້ກໍ <coughs> ອອກໄປຢູ່ຕູບ ຢູ່ຖຽງນາເນາະ ແລ້ວກໍໄປເຝົ້ານ້ອງງົວ ເອົາກັບບ້ານ.
ນີ້ ລະຫວ່າງທາງທີ່ເຮົາຊິກັບບ້ານເນາະ ລະຫວ່າງທາງທີ່ເຮົາຊິກັບບ້ານ ເຮົາເຫັນໝາກໄມ້ນີ້ ໂອ້ ຂອງແຊບເດ້ນີ້.
ຄືແຂງແທ້.
ກິນແກ່ນມັນ ແກະເປັນບໍ່? ເອີ ນີ້ໆໆ ໂອ້ ຫວານເດ້ນີ້ ເนื้ອฉ่ຳໆ ມັນຄ້າຍຄືກັບ ເຂົາເອີ້ນໝາກແມວຫວາ? ອັນນີ້ຫວານ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນຫວານ ຫວານແບບຫວານ ຫວານຫຼາຍເລີຍ.
ມັນຄືກັບວ່າບູດແລ້ວ.
ແບບເນີ້ຍ ນີ້ ແບບນີ້ເລີຍ ເຫັນບໍ່ນີ້?
ເປື່ອຍໆເນາະ. ວ້າວ ຫຼາຍແທ້ຫວາ ຄືປູກໄວ້ເລີຍ.
ເຂົາບໍ່ຮູ້ກິນທຸກຄົນ ຊາວບ້ານເຂົາບໍ່ຮູ້ກິນ ສ່ວນຫຼາຍ ກໍຄືເວົ້າຕົງໆເລີຍ ຄົນທີ່ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ກິນເນາະ. ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ມັນບໍ່ເຫຼືອ. ຝົນມາແລ້ວ.
ເກັບບໍ່?
ເກັບໄວ້. ທຸກຄົນ ຝົນມາແລ້ວ ເກັບ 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 ມີແຕ່ຂອງແຊບທັງນັ້ນເນາະ. ຝົນຕົກ ຕາຍແລ້ວ. ເອົາ ໃສ່ ເອົາຖົງມາ ເອົາຖົງມາ. ເກັບແຕ່ຕົວແດງໆເລີຍ. ຊາວບ້ານເຂົາບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ກິນເນາະ. ບໍ່ຮູ້ຈັກຂອງແຊບ. ໂຊກດີຂອງຂ້ອຍແທ້ໆ.
ເກັບບໍ່ຮອດ ສູງແທ້.
ໜ່ວຍໃຫຍ່ແບບນີ້ແຮງຄັກເນາະ. ໜ່ວຍໃຫຍ່ນີ້ເຮົາຂໍ. ນີ້ທຸກຄົນ ຝົນຕົກເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ຄືຝົນຕົກ. ເຕັມເລີຍ.
ໂອ້ ຢູ່ເທິງຫົວຫຼາຍຂຶ້ນເລີຍ.
ເຕັມແຕ່ຂອງກິນໝາກໄມ້ນະ <laughs> ມີມະມ່ວງປ່າ ແລ້ວກໍມີໝາກ ບໍ່ຮູ້ຊື່ເອີ້ນນະນີ້.
ນີ້ນະ ໝາກໄມ້ເຕັມ.
ຂອງແຊບ. ນ້ອຍໆແບບນີ້ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີເນື້ອປານໃດເນາະ. ດຽວແກະເບິ່ງກ່ອນ. ເນື້ອມັນຊິໜ້ອຍ. ເປືອກຂອງມັນນີ້ແຂງໆນະທຸກຄົນເນາະ.
ອັນນີ້ເປັນເຄືອນະ.
ເປັນເຄືອ. ເຂົາເອີ້ນວ່າໄຮຍາໂຕຄາແນວນີ້ນະ. ພາສາອາຄາຊິເອີ້ນວ່າໄຮຍາໂຕຄາເນາະ. ປະມານວ່າ ເວລາອັນຫັ້ນນະ ເວລາໄກ່ຊິຟັກໄຂ່ແລ້ວກໍ ໄຂ່ມັນຊິຟັກລູກແລ້ວກໍອັນ ຍັງບໍ່ໄດ້ຟັກອອກເທື່ອ ແລ້ວກໍມັນມີແຂງໆຫັ້ນນະ ເຂົາເອີ້ນປະມານນັ້ນ.
ໄປ
ໄປ ໄປ ຍັງມີຫຼາຍທຸກຄົນ ເຕັມເລີຍ. ສຳລັບຄົນບ້ານຂ້ອຍເນາະ ຜູ້ໃດໄດ້ເບິ່ງຄລິບນີ້ມາເກັບກິນໄດ້ ແຊບ ຂອງແຊບ. ເຜື່ອບາງຄົນບໍ່ຮູ້ຈັກນະ. ໂອ້ ຟ້າຮ້ອງທຸກຄົນ ຝົນຕົກ. ປະມານນີ້ ບາຍບາຍ.